ครับผมอ่ะกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของประเสริฐอ่ะ สำหรับ แนวทางลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาปี หกหก วิ่งเด่น ห้า รอง สาม กัน แปดอ่ะที่แรกพ่อเสริฐจะเอา แปด เป็นตัวเด่นนะพี่น้องเด้อแต่พ่อเสริฐมากลับเอาเป้าหาเป็นตัวเด่นแล้วเอา สาม เป็นตัวรอง เอา แปด เป็นตัวกัน พอพ่อเสริฐยานมันเป็นตัวหลอกคือจังหวัดเอา สี่ เด่นอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจตามนี้ก็คือ วิ่งเด่นห้ารองแปดรองสามกันแปดเด้อพี่น้องเด้อ เลขสองพอเสริฐไปคือตัดออก <coughs> เลขสองพอเสริฐจะโยนไปทางล่างอ่าพอเสริฐได้ตัดออกไปเป็นยุดช่อยยุดท้ายตอนแรกว่าจะว่าเด่นแปดรองสามกันสองแต่ว่าตอนนี้เอาเป็นเด่นห้ารองแปด กันเอ่อรองสามกันแปดเด้อพี่น้องเด้อ อ่า หลักหน่วย หลักหน่วย อ่าหลักหน่วยพอเสริฐพวกนี้หลักหน่วยสามห้าสี่สองแปด สามห้าสี่สองแปดพอเสริฐเอาตัวสามกับหากับสี่เป็นตัวเด่นนะหลักหน่วยพี่น้องอ่ะเอาเอาเอาสี่กับกับกับหากับสามเป็นตัวเด่นสำหรับหลักหน่วยวันนี้ เน้นที่ เน้นที่สามกับห้าเด้อพี่น้องนะเน้นที่สามกับห้า แล้วชุดวินอ่าชุดวินสี่ห้าเจ็ดแปดสามศูนย์สอง สี่ห้าเจ็ดแปดสามศูนย์สองถ้าพี่น้องมักหาตัวพี่น้องก็เอาแค่ฮอนเลขสาม ถ้าพี่น้องจะจับเจ็ดตัวกับพี่น้องจับฮอดเลขสอง อ่า ชุดจับคู่บนอ่าจับคู่บนอ่าจับคู่บนกับ สามห้า สองห้า แปดสาม แปดแปด สามสามแปดสี่อันนี้คือตัวเน้นนะพี่น้องนะนี่คือตัวเน้นและตัวสำรองไว้ก็คือหนึ่งแปดสี่ห้าหกห้า หนึ่งแปดสี่ห้าหกห้าพอเสิร์ตเน้นสุดๆก็คือ สามห้า แปดสามแปดแปด ให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจตามนี้อ่าสำหรับอ่าตัวอ่าจับคู่ล่างจับคู่ล่างห้าสาม สามสอง หกแปดศูนย์แปดสองสองอันนี้คือตัวเน้นนะพี่น้องนะนี่คือตัวเน้นตัวสำรองสามหนึ่งเจ็ดสองสองหนึ่งศูนย์สองอพอเสิร์ตฟันท่งไปอยู่ที่ห้าสามกับสามสองถ้าจะเบิ้ลก็คือสองสองอ่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจตามนี้อ่ะชุดชุดสามตัวให้ไปลงทุนสำหรับชุดสามตัวมือนี้มีเปอร์เซ็นต์ลุ้นนะพี่น้องนะอ่ะชุดสามตัวตัดเล่นหน้าหลังแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวรอตามสโลแกนของพ่อเสริฐอ่ะแปดสี่ห้า สามแปดสี่ ห้าสามสอง สามแปดแปดนี่คือตัวเน้นนะพี่น้องเด้อตัวสำรองกะสี่ห้าสามแปดเจ็ดสี่ เน้นสุดๆก็คือสามแปดสี่กับห้าสามสองเอาให้พี่น้อง เอฟ ซี โศกมันอ่ะลำรวยลำรวยสลับแนวทางของลาวพัฒนามือนี้อ่าสำหรับงวดที่แล้วก็อ่าพ่อเสริฐก็ขอโทษขออภัยสำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วหลุดอ่าหลุดอ่าหลุดพี่น้อง เอฟ ซี จงภูมิใจนะพ่อเสริฐว่า เลขเต็มหน้ากระดาษเฮ็ดให้หลุดหมดทุกตัวนะเป็นไปได้จังไดอ่าอันนี้คือเรื่องจริงอ่าตามสโลแกนพ่อเสริฐคือว่า แนวทางของพ่อเสริฐถ้ามามาตั้งแต่ตัวเด่นยันตัววิน ถ้าหลุดก็คือหลุดหมดทั้งแผงไม่มีติด อันนี้เป็นเรื่องจริง หลังจากนั้นมากอะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามไปนะมันจะเข้าต่อเนื่องกันประมาณห้าหกงวดแล้วก็จะหลุดอีกรอบนึงนะพี่น้องนะเอาให้ เอฟ ซี โชคหมานร่ำรวยสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐอ่าถ้าผู้ใดอยากจะเอาเลขที่พ่อเสริฐไปนั่งเอาเอาไปลงทุนเป็นแนวทางลาวพัฒนากะอ่าอ่าซึ่งไอ้พุ่มปูคุ้มยาเพิ่นให้มาเมื่อวานนี่ก็อ่าสามเจ็ดสองอ่าเลขบนนั่นพี่น้องนะสามเจ็ดสองล่างเก้าศูนย์ล่างเก้าศูนย์เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานร่ำรวยสำหรับแนวทางของมือนี้ลาวพัฒนาเอาร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ